ยังดีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ยังดีไอ้ยังดี
เข้าสู่โหมดทำงานทำงานค่ะ
ไอ้ยังดีไอ้ยังดี เขาไปถึงไหนแล้วล่ะ
ทำงานทำงาน
ปกติรูดเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
ดู
ไอ้ยังดี
ล้างรถ ล้างรถมาเมื่อวานอย่างเงาแวบสรุปนี่มาดูทางไปขึ้นงาน
โอ้ไอ้ยังดียางเรา ไปหมดแล้ว
เอ้า
น้ำตาแทบไหล ไอ้ยังดี
ทาง ไปขึ้นขี้ไก่กันค่ะไปขึ้นขี้ไก่ดูซิว่ารถจะเยอะไหม แต่ดูทางเอามันเป็นทางปูนอยู่ตัวแต่แค่มันแฉะมันมีดิน
เขาฉีดน้ำมันก็เปื้อนรถอยู
เอ่ ออย่าบ่นดีกว่าเป็นทางขี้ดินตุ้มๆไปเลย บ่นทำไม ก็รถวิ่งงาน พูดทำไม ฮะ
รถวิ่งงานก็ให้มันล้างให้มันให้มันสักสองสามวันดี้นะฝนไม่ตก
โอ แล้วงานขี้ไก่ก็รู้อยู่งานขี้ไก่แล้วจะบ่นทำไม
ครับครับ
เพื่อ เป็นแค่คนขับรถนะขับไป
เออ
อย่าบ่น
แค่คนขับรถนี่แหละก็
เออก็แค่คนขับรถ
ล้างรถก็ให้มันสวยเออเดี๋ยวไปล้างข้างนอกเอาไม่เป็นไร
มันสวยมันก็สวยแล้วมันขึ้นงานมันก็ต้องขึ้นไหม วาย
เออ
ดู
จะรูดให้ดูเลยเนี่ย
<laughs> จะรู้ได้ดู
แม่งพูดมากเลยเท่าเก๋หาอะไรวะ
ค่ะ
บ่นไม่ไม่ขับเองวะ
ทำไมจะไม่ขับ ขับจน
หลังจากนี้ไป
เอฟ ซีบอกว่าอยากเห็นเจ๊เอ๋ขับมาสั่นเห็นแต่ช่างเอี่ยวขับ
ใครนะ
เอฟ ซี เคยบอกว่าเคยเห็นแต่ช่างเอี่ยวขับเห็นแต่เจ๊เอ๋เจ๊เอ้ยเคยเห็นแต่ช่างเอี่ยวเจ๊เอ๋ก็ขับแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายกล้องนะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
เดี๋ยวหลังจากนี้ ต้อง เพราะว่าตอนที่เขาขับอ่ะผมหลับแล้วไม่มีใครถ่ายให้ไง
ไม่ได้ถ่าย ไอเอไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่ด้วย
คือจวดจ้าแต่ลูกพี่
นี่ เดี๋ยวเขาเหยียบ
เอ้ยเหยียบน้ำใส่ผมนั่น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  เอ้ย
เข้ารีบไง นี่นี่นี่ ไปไปไป ไปขึ้นขี้ไก่กัน ไปขึ้นขี้ไก่กันค่ะ ขี้ไก่ขี้ไก่สวยๆก็สอบถามกันได้นะคะใครอยากได้ขี้ไก่นะคะก็สอบถามกับเราได้ อ่าหรือใครจะมีขี้ไก่อยู่แล้วอ่ามีที่ซื้อขี้ไก่อยู่แล้วอยากได้รถขนส่งก็โทรสอบถามได้นะคะไปเส้นทางไหนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สอบถามได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทเบลนะไม่ใช่กระสอบ มันจะมีแบบกระสอบกับเทเบลนะคะส่วนกระสอบราคามันก็จะสูงกว่าเนาะเพราะว่ามันกรอกเป็นกระสอบแล้วก็ ต้องมาใส่รถแต่ถ้าเป็นเทเบลก็คือใส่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 ไปเลยเป็นเหมาพ่วงนะคะ กระสอบมันก็จะเป็น <laughs> กระสอบมันก็จะเป็นราคากระสอบด้วยนะคะก็นั่นแหละ ใครอยากได้ก็สอบถามมาค่ะอยากได้ไปใส่สวนใส่ไร่ตรงไหน เนาะ ไร่มัน อ้อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนก็ สอบถามได้นะคะ ไป รอก่อน ให้เขาออกมาก่อน ให้เขาออกมาก่อนให้เขาออกมาก่อน อ่า
ทีมงานขี้ไก่นี่รู้จักกันหมด
อ่ะ ไปขี้ไก่ขี้ไก่ แต่ไม่มีสติกเกอร์นะวันนี้เกลี่ยงตับ ไม่มีไม่มี ปิดหน้าปิดตา ไม่มีสติกเกอร์ให้เลยหมดเกลี้ยงเลย โอ
โอ้้
เห็นไหมเขาพ่นในนี่ด้วยแบบนี้
แม่งยิ่งเลวกันใหญ่เลยป่ะนี่
เขาฆ่าเชื้อ
อืม กู
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อก่อน <laughs> หนุ่มไร่อ้อยอ่า
แล้วก็ไปติดขี้ไก่แล้วก็ออกมานะฆ่าเชื้อเอ
<laughs>
เต็มสิเนี่ยอีก พอ
ถอดลูก
โอเคโอเค
อ่ะนี่ วัตถุ ขี้ไก่เลยขี้ไก่เลยรอขึ้นนี่รถก็เยอะนะ ว้าว มามา อ่ะเดี๋ยว ไปตัดลูกกันก่อนค่ะเดี๋ยวเรามารอ ไปขึ้นขี้ไก่กันนะคะ เข้าสู่โหมดทำงานทำงานค่ะทุกคน ทำงานแล้วหลังจากที่ ร่วมสนุกมาใส่ขี้ไก่ค่ะขี้ไก่ เงาแวบเลยแล้วก็ใส่ขี้ไก่นะคะวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะรถทำงาน วิ่งงานมันก็ต้องเจอทุกรูปแบบละค่ะมาแล้วมาแล้วตัวแม่คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยเหลือตัวลูกค่ะเอามาเติมค่ะเติม แตกใส่แล้วก็เติม อ่ะอย่าลืมนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะขี้ไก่ใครอยากได้นะคะนี่ แบบนี้เลยค่ะเทเบ้า ก็ จะใส่ ประมาณนี้ อ่าคลุมผ้าแล้วก็อันนี้ก็ใส่แล้วตอนแรกแล้วก็รอเติมค่ะรอเติมให้เต็มพ่วง นี่รถเยอะค่ะวันนี้ถือว่ารถเยอะหลังจากที่ ร่วมสนุกมาตอนนี้ก็ไปวิ่งงาน วิ่งงานวิ่งงาน ขี้ไก่ขี้ไก่ซิ่ง <laughs> นู่นแหละปลายทางก็ แถวแถวโคราชนั่นแหละค่ะโคราชบ้านเองนู่นแหละ ไปทางนู่นแหละ มาด้วยกันทั้งหมดสี่พ่วงนะคะสี่พ่วงแต่ก็แยกกันไปส่งนะคะแต่แล้วแต่ละที่นะ ทีมงาน มาพร้อมกันขี้ไก่นี่สี่พ่วง วิ่งหมดค่ะใครไม่วิ่งวิ่งหมด อ่า นี่เลยวิธีขึ้นเกลี่ยขี้ไก่เขานะคะ เขาก็ขึ้นไปเหยียบให้ขึ้นไปเกลี่ยให้โอ้ สุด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  แบบนี้เลย โหมดทำงานของเราค่ะเข้าสู่โหมดทำงาน ของเจ้าน้ำเงินนะ กับช่างเอียว ไป ไก่จะเต็มแล้วค่ะ นี่ก็จะเต็มพ่วงแล้วพอเวลาเราวิ่งใส่อย่างนี้นะคะ เอฟ ซี มันจะยุบนะเวลาเราคุมผ้าเราวิ่งไปคือมันยุบนะคะบางคนก็ไม่รู้อะเนาะเออบางทีพอเราไปเปิดนะคะมันก็จะเหลือแบบ อาจจะเสมอคอกหรือว่า ลงมาไม้นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่า มันแน่นไม่แน่นเนาะอันนี้ก็อยู่ที่คน อ่าไปขึ้นนะคะว่าขี้ไก่นั้นมันจะหนักมันจะแน่นแค่ไหนแบบไหนนะคะก็อย่างนี้เลย ขึ้นแล้วขี้ไก่ขี้ไก่ เข้าสู่โหมดทำงานค่ะทำงานแล้วช่างเอียว หลังจากไปสนุกมานะคะทำงานกันต่อค่ะทุกคนนี่เลยนี่เลย ออนเซนออนเซนค่ะนี่เสื้อพวงมาลัยใครสนใจนะคะที่หุ้มพวงมาลัยก็นี่นะนี่นะออนเซนมีเยอะเลยนี่มีเบาะหุ้มเบาะหุ้มพวงมาลัยอ้าวไปค่ะทำงานกันค่ะทุกคน หมดเวลาสนุกแล้วสิเขาว่านะ <laughs> ทำงาน แต่เอี่ยวทำงานกันแต่เอี่ยวอย่าบ่นทำงาน
ลูกพี่ทักมาอีกแล้ว
บ่นอย่าบ่น
เมืองกาญ
ทำงานทำงาน อย่าบ่นทำงานทำงาน เออไป โอเคค่ะเราไปคลุมผ้าแล้วก็เดินทางนะคะเจอกันโคราชบ้านเองเด้อนี่เด้อ
ยักษ์ไอเป็นไอ โอ้โห